พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
วันหนึ่ง พระเยซูเจ้าทรงอธิษฐานภาวนาอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อทรงอธิษฐานจบแล้วศิษย์คนหนึ่งทูลพระองค์ว่า พระเจ้าข้า โปรดสอนเราให้อธิษฐานภาวนาเหมือนกับที่ยอห์นสอนศิษย์ของเขาเถิด พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า เมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานภาวนาจงพูดว่า ข้าแต่พระบิดา พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกวัน โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เหมือนข้าพเจ้าทั้งหลายให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายไม่ให้แพ้การประจน พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์อีกว่า สมมุติว่าท่านคนหนึ่งมีเพื่อน และไปพบเพื่อนคนนั้นตอนเที่ยงคืนกล่าวว่า เพื่อนเอ๋ยให้ฉันขอยืมขนมปังสักสามก้อนเถิด เพราะเพื่อนของฉันเพิ่งเดินทางมาถึงบ้านของฉัน ฉันไม่มีอะไรจะให้เขากิน สมมติว่าเพื่อนคนนั้นตอบจากในบ้านว่า อย่ารบกวนฉันเลย ประตูปิดแล้ว ลูกๆกับฉันก็เข้านอนแล้ว ฉันลุกขึ้นให้สิ่งใดท่านไม่ได้หรอก เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าคนนั้นไม่ลุกขึ้นให้ขนมปังเพราะเป็นเพื่อนกัน เขาก็จะลุกขึ้นมาให้สิ่งที่เพื่อนต้องการเพราะถูกรบเร้า เราบอกท่านทั้งหลายว่า จงขอเถิดแล้วท่านจะได้รับ จงแสวงหาเถิดแล้วท่านจะพบ จงเคาะประตูเถิดแล้วเขาจะเปิดประตูรับท่าน เพราะคนที่ขอย่อมได้รับ คนที่แสวงหาย่อมพบ คนที่เคาะประตูย่อมมีผู้เปิดประตูให้ ท่านที่เป็นพ่อถ้าลูกขอปลาจะให้งูแทนปลาหรือ ถ้าลูกขอไข่จะให้แมงป่องหรือ แม้แต่ท่านทั้งหลายที่เป็นคนชั่วยังรู้จักให้ของดีๆแก่ลูก แล้วพระบิดาผู้สถิตในสวรรค์จะไม่ประทานพระจิตเจ้าแก่ผู้ที่ทูลขอพระองค์มากกว่านั้นหรือ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก บทอ่านทั้งสามในวันนี้ เน้นในเรื่องของการ อธิษฐานภาวนา บทอ่านแรกน่าสนใจพี่น้อง อยากจะขยายความ ให้รายละเอียด เมื่อพระเป็นเจ้าพระองค์ได้เรียกอับราฮัม ออกจากบ้านเกิดเมืองนอน อับราฮัมออกมา พร้อมกับบิดา พร้อมกับภรรยา และออกมาพร้อมกับหลานชายคนหนึ่งที่ชื่อโลท ตอนนี้ตัวละครสำคัญ มีอยู่สองตัว ก็คือตัวอับราฮัม แล้วก็โลท เมื่อเดินทางมาถึงแผ่นดินคานาอาน คานาอานเกิดแห้งแล้ง ที่สุดนั้นอับราฮัมโลทพร้อมกับคนอื่นๆ ก็เดินทางเข้าไปในประเทศอียิปต์ ซารา ซึ่งเป็นภรรยาของอับราฮัม เป็นผู้ที่มีหน้าตาสะสวย ฟาโรห์ของอียิปต์ เห็นซาราก็นึกชอบใจ ก็อยากจะได้เป็นสนม อับราฮัมก็ไม่ว่าอะไร แต่ว่า เมื่อยกซาราให้กับฟาโรห์ ฟาโรห์ ได้รับการดลใจจากพระเป็นเจ้า ว่าซาราหญิงคนนี้ ไม่ใช่หญิงโสดเธอมีสามีแล้ว แต่ว่าอับราฮัมเอง ก็ยังมีความเคารพนบนอบต่อฟาโรห์ พร้อมที่จะยกภรรยาที่ชื่อซาราให้กับฟาโรห์ แต่ฟาโรห์ก็ที่สุดเมื่อรู้ว่า เธอเป็นภรรยาของอับราฮัม ก็เลยยกซาราคืนให้กับอับราฮัมพร้อมกับ พระราชทาน ฝูงแกะแพะ ให้กับอับราฮัมเป็นจำนวนมาก แล้วก็บอกอับราฮัมว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เมื่อท่านเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ท่านพร้อมกับหลาน พร้อมกับซาราภรรยาเดินทางกลับไปอยู่ที่ดินแดนปาเลสไตน์ซึ่งเป็นดินแดนที่พระเป็นเจ้าพระองค์ตั้งใจจะประทานให้ตั้งแต่แรก อับราฮัมก็เดินทางกลับออกมาพี่น้อง เมื่อเดินทางกลับออกมาอับราฮัมมีฝูงแกะแพะมากมาย โลทเองก็มีเยอะ เวลาที่เลี้ยงแพะ เวลาที่เลี้ยงแพะแกะ ปรากฏว่า คนเลี้ยงแกะคนเลี้ยงแพะของอับราฮัม และคนเลี้ยงแพะคนเลี้ยงแกะของโลททะเลาะกัน ทะเลาะกันเพราะว่าแย่งที่เลี้ยงสัตว์ อับราฮัมซึ่งเป็นลุงก็ได้พูดกับหลานชื่อโลทว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าลูกน้องเราทะเลาะกันที่สุดแล้วเราก็อาจจะทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องมีวิธีการบริหารจัดการพื้นที่ เอาอย่างนี้ ให้โลทหลานเนี่ย เลือกเอาสถานที่ที่จะอยู่อาศัย ให้เลือกก่อน และข้า จะ อยู่ในที่ที่เองไม่ได้เลือก ที่สุดโลทก็เลือกเอาสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุด ก็คือที่เมืองโซโดมและเมืองโกโมรา โลทก็ย้าย สิงสาราสัตว์ของตัวเองไปเลี้ยงที่นั่น ก็มีความสุขดี อับราฮัมก็อยู่ที่เมืองเฮโบรน ก็มีความสุขดีไม่ต้องทะเลาะกัน แต่ว่าทั้งอับราฮัมแล้วก็โลทนั้นก็ยังไปมาหาสู่กันในฐานะที่เป็นลุงและเป็นหลาน พี่น้องที่รัก ประเด็นที่สำคัญที่จะต้องการเล่าในวันนี้ก็คือว่า โลทอยู่ที่โสโดมและโกโมรา เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ เมื่อเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ย คนอยู่อย่างมีความสุข เมื่อคนอยู่อย่างมีความสุข มันก็จะคิดอะไรที่แบบ แผลงๆขึ้นมาเพื่อที่จะสนองกิเลสตัณหาของตัวเอง ยกตัวอย่างถ้าเราเห็นบ้านใดเมืองใดหมู่บ้านใดเริ่มจะ อยู่นิ่งแล้ว เริ่มจะเจริญแล้ว มันจะมีอะไรพี่น้อง มันจะเริ่มมีซ่องใช่ไหมครับ มันจะเริ่มมีคาราโอเกะ มันจะเริ่มมีบ่อน มันจะเริ่มมีสถานบันเทิง มันจะเริ่มมีอะไรต่างๆเนี่ย ขึ้นมา พี่น้องดูเลย พี่น้องดูเลย โสโดมและโกโมราในสมัยนั้นก็เช่นเดียวกัน เมื่อรู้สึกว่าเจริญก้าวหน้าแล้วก็คิดสิ่งพวกนี้ขึ้นมา แต่ว่าโซโดมโกโมรามีมากกว่านั้น เพราะว่าคนในเมืองนั้น เป็นพวกลักร่วมเพศ พระเป็นเจ้าพระองค์มองดูโสโดมและโกโมรา แล้วพระองค์ก็เห็นโลท เห็นภรรยา แล้วก็เห็นลูกสาวสองคน รวมแล้วสี่คนอยู่ในเมืองโสโดมและเมืองโกโมราอยู่ในสภาพที่ล่อแหลม พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ตั้งใจว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี ถ้ามันชั่วขนาดนี้ ปล่อยเอาไว้คงไม่ได้เดี๋ยวจากโสโดมและโกโมรามันคงจะขยายไปที่เมืองอื่นๆอีก เพราะฉะนั้นต้องตีกรอบ พระเป็นเจ้าพระองค์ก็เลยปรึกษากับอับราฮัม จะทำยังไง ที่จะทำให้เมืองที่หลานของอับราฮัมอยู่เนี่ย จะไม่ถูกทำลายเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ถูกทำลายแน่นอน พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ เสด็จมาอย่างที่เราได้ยินเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็มีชายสามคนเสด็จมาอับราฮัมก็ สนทนา ต้อนรับเข้ามาในเต็นท์ทำอาหารเลี้ยง แล้วที่สุดชายสามคนนี้ก็พูดถึงเรื่องของซาลาจะมีลูกใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องต่อมาก็คือเรื่องว่าเนี่ย เมืองโสโดมและเมืองโกโมราที่โลทอยู่เนี่ย คนดำเนินชีวิตแบบนี้ เราจะทำลาย พระเป็นเจ้ายื่นคำขาดเลยนะครับว่าเราจะทำลาย อับราฮัมก็บอกว่าข้าแต่พระองค์พระองค์เป็นผู้พระทัยดี ถ้าในเมืองเนี่ย มีคนดีหนึ่งร้อยคน อับราฮัมเริ่มเริ่มขอแล้วนะครับเริ่มภาวนาแล้ว เริ่มสนทนากับพระเป็นเจ้าแล้ว เริ่มขอแล้ว สนทนาในฐานะที่เป็นลูกกับพ่อแล้ว ถ้ามีคนดีหนึ่งร้อยคนในเมืองนี้ พระองค์จะยังทำลายเมืองนี้หรือเปล่า พระเป็นเจ้าบอกเราไม่ทำลายหรอกเพราะเห็นแก่คนดีหนึ่งร้อยคนในท่ามกลางคนเป็นหมื่นเป็นแสนที่เมืองโสโดมและเมืองโกโมราเราไม่ทำลาย อับราฮัมก็ไปค้นนะครับ ไปดูโอ้ยนะเดินรอบเลยนะเมืองโสโดมและเมืองโกโมราเป็นนับหัวเลย ปรากฏว่าไม่ครบร้อยครับ กลับมาต่อรองกับพระผู้เป็นเจ้าบอกว่า ถ้ามีเก้าสิบห้าล่ะถ้ามีคนดีเก้าสิบห้าล่ะ พระเป็นเจ้าบอกถ้าเก้าสิบห้าเราก็ไม่ทำลาย พี่น้องเห็นในบทอ่านใช่ไหมครับต่อรองลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งที่สุดนั้นอับราฮัมต่อรองว่าถ้ามีคนดีสิบคนในเมืองโสโดมเมืองโกโมราพระองค์ยังจะทำลายเมืองนี้อยู่หรือเปล่า พระเป็นเจ้าบอกไม่ เราจะยังไม่ทำลาย อับราฮัมก็ไปค้นหาอีก ปรากฏว่าที่มีพอใช้ได้มีอยู่สี่คน คือโลท ภรรยาของโลท แล้วก็ลูกสาวสองคน ที่สุดนั้น เทวดาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ได้พาสี่คนนี้ ออกจากเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา ออกมาแล้วก็สั่งว่า เมื่อเดินออกมาแล้ว ถ้าเจ้าได้ยินเสียงตูมตามอยู่ข้างหลัง อย่าหันหลังกลับนะ ถ้าเจ้าหันหลังกลับเจ้าจะมีอันเป็นไป โลทเดินออกมา ลูกสาวของโลทสองคนออกมา ภรรยาก็ตามออกมาด้วยแต่ว่าได้ยินเสียงตูมตามปรากฏว่าภรรยาของโลทนั้น คงจะเป็นห่วงทรัพย์สมบัติที่อยู่ในเมืองนั้น ก็หันหลังกลับไป มองสิ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองโสโดม พี่น้องที่รักในพระคัมภีร์บอกว่า ร่าง ของภรรยาของโลทกลายเป็นเสาเกลือ กลายเป็นเสาเกลือ แต่ว่าประเด็นที่ต้องการที่จะบอกกับพี่น้องในวันนี้ก็คือว่า ท่าทีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อคำอธิษฐานภาวนาของอับราฮัม คืออะไร คือยอมทุกเงื่อนไข ถอยจนกระทั่งสุดซอย ถอยจนกระทั่งหลังพิงฝาต่อรองตั้งแต่หนึ่งร้อยคน จนกระทั่งถึงสิบคน สิบคนอับราฮัมไม่กล้าต่อรองอีกแล้วเพราะว่ามันน้อยเหลือเกินที่สุดหาไม่ได้สิบคน มีเพียงสี่คน พระเป็นเจ้าพระองค์เป็นองค์แห่งความรักก็จริงแต่ว่าพระองค์ก็เป็นองค์แห่งความยุติธรรม พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ต้องการตีสอน ไม่ใช่ปล่อยให้มนุษย์ย่ำแย่อยู่ร่ำไป ไม่งั้นเชื้อโรคมันก็จะกระจายไปทั่ว พี่น้องที่รัก ในที่สุดเมืองโสโดมนี่แหละก็ได้ยุบลงไป กลายเป็นทะเลตายที่เค็มที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันนี้ ถ้ามาถ้าเรามาดูในพระวรสารในวันนี้ ท่าทีของการภาวนา เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้น พระองค์แม้ว่าจะเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ แต่ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็อธิษฐานภาวนาพระองค์อธิษฐานภาวนาเช้า ก่อนทำงาน พอทำงานเสร็จพระเยซูเจ้าก็อธิษฐานภาวนาเพื่อขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานภาวนาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆก็ทำให้ศิษย์สังเกตเห็นนะครับว่าเออ พระเยซูเจ้าภาวนา เป็นกิจวัตรประจำวันและก็ศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าบางคนก็ เคยเป็นศิษย์ของนักบุญจอห์นแบปติสต์มาก่อน แล้วก็เห็นนักบุญยอห์นแบปติสต์มีชีวิตภาวนา อย่างน้อยนักบุญยอห์นแบปติสต์นะครับมีชีวิตภาวนาก่อนที่จะออก ประกาศเทศสอนเนี่ยอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยนะครับอธิษฐานภาวนาตลอดเวลาที่ประกาศเทศสอน ทำพิธีล้างให้กับประชาชนในสมัยนั้นก็อธิษฐานภาวนา เพราะฉะนั้นศิษย์ของนักบุญยอห์นแบปติสต์บางคนตอนหลังเมื่อยอห์นแบปติสต์ถูกตัดคอแล้วศิษย์เหล่านี้มาเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็เห็นพระเยซูเจ้าอธิษฐานภาวนาเออชีวิตของผู้ทรงธรรมเนี่ยจะอธิษฐานภาวนาตลอดเขาก็อยากอยากภาวนาเหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าบ้างในพระวรสารในวันนี้จึงขอให้พระเยซูคริสต์เจ้าสอนเขาให้อธิษฐานภาวนา พี่น้องสังเกตนะครับว่าเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าสอนสานุศิษย์ให้อธิษฐานภาวนา พระเยซูคริสต์เจ้าเริ่มต้นด้วยคำว่าอะไรพี่น้อง เริ่มต้นด้วยคำว่า ข้าแต่พระบิดา ข้าแต่พระบิดา คุณพ่อทัศนัย ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในด้านของพระคัมภีร์ ได้แปลคำคำนี้ ภาษาฮีบรูใช้คำนี้ว่า อับบา อับบาแปลว่าพ่อแต่พ่อทัศนัยแปลลึกมากไปกว่านั้นอีก พ่อทัศนัยแปลว่า พ่อจ๋า คำว่าพ่อจ๋านั้นเวลาที่ลูกพูดกับพ่อทักพ่อเรียกพ่อว่าพ่อจ๋ามันหมายถึงอะไรพี่น้อง มันหมายถึง ความเป็นกันเอง มันหมายถึงความสนิทสนม มันหมายถึงการไม่มีช่องว่างใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการที่จะให้ ศิษย์ของพระองค์อธิษฐานภาวนาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยท่าทีของลูกที่คุยกับพ่อ ไม่ใช่ท่าทีของลูกน้องที่คุยกับเจ้านาย เป็นท่าทีของลูกที่คุยกับพ่อเป็นท่าทีของลูกที่คุยกับแม่ เพราะฉะนั้นท่าทีของลูกที่คุยกับพ่อกับแม่มันเป็นท่าทีอะไร มันเป็นท่าทีที่สบายสบาย มันเป็นท่าทีที่เป็นกันเองมันเป็นท่าทีที่เปิดหัวใจ ต้องการอะไรก็บอกทุกข์ใจอะไรก็เล่าอยากได้อะไรก็ขอ เห็นไหมครับอันนี้เป็นลักษณะของการอธิษฐานภาวนา ของเราชาวคาทอลิกและพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการจะให้เรานั้นมีท่าทีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในลักษณะที่พระองค์เป็นพ่อของเรา เป็นแม่ของเราเป็นบิดาของเราเป็นพ่อจ๋าเป็นแม่จ๋า เพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้อง เพราะนั้นเมื่อเราเห็นชีวิตภาวนาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าพระองค์มีฤทธิ์มีเดชทุกอย่าง แต่พระองค์ก็ยังอธิษฐานภาวนา เพราะฉะนั้นเรา ซึ่งเป็นมนุษย์ไม่ได้มีฤทธิ์ไม่มีเดชอะไรต่างๆเราไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเองเราจำเป็นต้องขอพลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยการอธิษฐานภาวนา พี่น้องที่รัก ถามว่า จะอธิษฐานภาวนาอย่างไรจึงจะได้ผล บางคนบอกว่าโอ้ยนะฉันภาวนาตลอดเลยนะขอสามตัวมาตั้งหลายงวดแล้วนะครึ่งชีวิตแล้วยังไม่ถูกเลย นะ ทำยังไงจึงจะได้ และในชีวิตของฉันมีความทุกข์มีปัญหา และฉันขอก็รู้สึกไม่ค่อยได้อะ มันมีเทคนิคอยู่สามประการพี่น้อง เพื่อที่ขอแล้วจะได้ ประการแรก ผู้ที่ขอนั้น จะต้องพยายามเป็นคนดีซะก่อน พี่น้องต้องถามตัวพี่น้องเองนะครับเวลาที่พี่น้องอธิษฐานภาวนาพี่น้องพยายามที่จะดำเนินชีวิตเป็นคนดีไหม พยายามไหมพ่อใช้คำว่าพยายาม พี่น้องอาจจะยังไม่เป็นคนดี แต่ว่าพี่น้องมีความพยายามในแต่ละวันในแต่ละวินาทีในแต่นาทีไหมพยายามที่จะเป็นคนดีไหม พระเป็นเจ้าพระองค์มองที่น้ำใจถ้าหากว่าเราผิดพลาดวันนี้แต่เราก็ลุกขึ้นใหม่ ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง พยายามที่จะเป็นคนดี พอดีวันหนึ่งล้มอีกแล้วผิดอีกแล้วพอวันต่อไปเราก็ลุกขึ้น แก้ไขแก้บาป ปรับปรุงตัวพยายามที่จะเป็นคนดี อย่างนี้เขาเรียกว่าคนมีน้ำใจก็เข้าเงื่อนไขแรกก็คือว่าเราพยายามที่จะเป็นคนดี เพราะนั้นประการแรกถ้าเราอยากจะได้สิ่งที่เราขอ หนึ่งต้องพยายามเป็นคนดีก่อน ประการที่สอง ขอสิ่งที่ดี เวลาที่พี่น้องขอเนี่ย พี่น้องต้องพิจารณานะครับว่าขอสิ่งที่ดีไหม ไม่ใช่ว่าขอให้คนนี้ตายขอให้คนนี้ชิบหาย ขอให้คนนี้ล่มจมให้ฉันดีคนเดียว พระเป็นเจ้าไม่ให้แน่นอน เพราะนั้นเงื่อนไขประการที่สองก็คือว่าขอสิ่งที่ดี เหมือนที่พี่น้องขอมิซาเนี่ย พี่น้องขอให้คนนี้สุขสำราญขอให้คนนี้หายเจ็บป่วย ขอให้คนที่ตายไปแล้วได้รับการยกขึ้นสวรรค์ไปสู่อ้อมอกของพระผู้เป็นเจ้า ขอสิ่งที่ดี ประการที่สาม อันนี้ก็สำคัญ ขอ อย่างดี ขออย่างดีก็คือขอด้วยท่าที ที่มีความสุภาพถ่อมตน ขอด้วย ความอ่อนน้อมไม่ใช่ขอแบบบีบบังคับพระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ไปยื่นเงื่อนไขกับพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าลูกขอสิ่งนี้ ถ้าไม่ได้นะ ลูกทิ้งศาสนา ถ้าไม่ได้ลูกคืนไม้กางเขน ถ้าไม่ได้ลูกขอลาออกจากศาสนาคริสต์ พ่อไปประจำที่วัดแห่งหนึ่ง ไปใหม่ๆนะครับ ไปเดือนแรกเลย ก็มีผู้หญิงสองคน เอาไม้กางเขนพระคัมภีร์ และสายประคำ มาคืนคุณพ่อ บอกว่าคุณพ่อ ฉันขอลาออกจากศาสนาคริสต์ ก็เลยถามว่าเอ้าทำไมล่ะ ก็ ที่จริงตอนแรกก็ไม่ได้สมัครใจเข้ามาหรอก นะ พอตอนหลังมา ไปเรียนคำสอนมีคนแนะนำก็ก็เลยตามเลย นะครับ รับศีลล้างบาปก็มาเข้าวัด ก็มาทำประกอบศาสนกิจ แต่รู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่ทางอ่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ที่เป็นการตอบโจทย์ของชีวิต เพราะฉะนั้นขอลาออก นะ พี่น้อง การที่เขา ต้องขอลาออกอย่างนี้ นะครับมันก็เป็นเรื่องของ เขาจะต้องรับผิดชอบ ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าตอนที่เข้ามานั้นเข้ามาอย่างไร เพราะนั้นพี่น้องในการที่เราจะดำเนินชีวิตเป็นคริสตชนที่ดีนั้น มันมีความยากลำบาก บางทีขอเนี่ย ไม่ใช่ขอปุ๊บได้ปั๊บ พ่อเคยยกตัวอย่าง แม่คนหนึ่งใช่ไหมครับ แม่คนเนี้ย ชื่อมอนิกา มีลูกชาย โอ้ยลูกชายนี่เป็นคนเก่งปราดเปรื่อง พอเก่งแล้วก็ไม่ไม่ฟังใคร นี่เขาเรียกว่ามีความรู้ท่วมหัวเกือบจะเอาตัวไม่รอด ไปบรรยายที่ไหนโอ้คนฟังเป็นหมื่นเป็นแสน นะเป็นอาจารย์ เป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่ไม่เข้าวัด แม่ก็ วอนขอองค์ผู้เป็นเจ้าสวดสายประคำ เวลาที่ลูกไปบรรยายในมหาวิทยาลัย แม่ไปนั่งอยู่โต๊ะแถวหลัง เวลาที่คนเขาปรบมือที่ลูกชายบรรยายคนเขาชอบใจเขาชื่นชมลูกชาย แม่สวดภาวนาน้ำตาไหลแป๊ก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  คนอื่นชื่นชมลูกชายแต่ฉันรู้สึกเศร้าใจ เพราะลูกชายมีความรู้ เชี่ยวชาญแต่ลูกชายไม่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ปฏิบัติศาสนกิจ พอลูกชายบรรยายเสร็จมีรถมารับไปบรรยายต่อแม่ตามไปแม่ไปนั่งแถวหลังสวดสายประคำครับ พี่น้อง มอนิกานี้สวดกี่ปีพี่น้องรู้หรือเปล่า มอนิกานี้สวดให้ลูกชายคนนี้ สี่สิบปี สวดให้สี่สิบปี วันหนึ่งลูกชายคนนี้ ชื่ออัลกุสติน ก็พระเป็นเจ้าดลใจจากคำอธิษฐานภาวนาของแม่ ก็ไป พบกับ ท่านปราชญ์พระศาสนจักรผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งชื่อ นักบุญอัมโบรส ก็ คนเก่งเจอคนเก่งแต่ว่าคนเก่งที่มีพระเจ้าย่อมเหนือกว่าคนเก่งที่ไม่มีพระเจ้า อัลกุสตินคิดว่าแน่ เจออัมโบรสซึ่งมีพระเจ้าปรากฏว่าอัลกุสตินยอมแพ้อัลกุสตินยอมเรียนคำสอนจากอัมโบรส อัมโบรสสอนคำสอนแล้วอัลกุสตินเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังเท้านะครับเปลี่ยนจากหนุ่มเพลย์บอย ตอนหลังนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ เข้าโบสถ์ เป็นพระสังฆราชเป็นนักปราชญ์และที่สุดนะครับจากหนุ่มเพลย์บอยคนนี้ซึ่งไม่มีบาปไหนที่เขาไม่เคยทำนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนบาปกลายเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่เพราะคำอธิษฐานภาวนาของแม่ที่ชื่อโมนิกา อธิษฐานภาวนาเป็นเวลาสี่สิบปี เพราะนั้นพี่น้องที่รักพี่น้องอย่าท้อถอยในการอธิษฐานภาวนา นักบุญยอห์นมารีเวียนเนบอกกับพวกเราว่า ให้ใช้เวลาสามนาทีในการสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับสิ่งที่เรามี ให้ใช้เวลาสามนาทีในการขอสมาโทษสำหรับบาปที่เราทำ และวอนขอสิ่งที่เราต้องการ และให้เราใช้สามนาทีในการอ่านพระคัมภีร์ฟังพระองค์ในความเงียบ เพราะฉะนั้น การอธิษฐานภาวนาเป็นการสนทนาระหว่างเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนลูกที่คุยกับพ่อขอในสิ่งที่ต้องการพระเป็นเจ้าจะประทานให้ตามที่พระองค์เห็นสมควรขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน